สวัสดีครับ ดีกรีอิสานใต้ฮะ นี่ก็มาต่อกันครับ จากปีที่แล้ว EP 4 ครับ ทำตุ้มครับ ปีที่แล้วเราก็ขึ้นได้ขนาดนี้นะครับ นี่ครับ นี่ตัวใหม่นะครับ ผมทำเล็กๆครับ ปีนี้ ตัวเก่าก็อยู่บ้านครับ สูงก็ประมาณนี้ ส่วนสูงก็ประมาณ 75 เซนครับ ตัวนี้ นี่ครับ นี่คือ <coughs> ที่เราเตรียมมาไว้นะครับ ผมไม่อยากถ่ายตอนนั่งเหลานะครับ เพราะว่ามันใช้เวลานาน นี่ก็งาครับ ไม่ชัด นี่ครับ อันนี้ก็เป็นหุ้มนะครับ หุ้มที่จะทำนะครับ เราเตรียมไว้ก่อนไง แต่ตอนทำเราจะได้ทำเลยครับ นี่ก็งาหุ้มครับ ส่วนนี่ครับ ทำฝาครับ เราจะทำฝามันครับ กล้องไม่ชัดนะ ความกว้างก็อยู่ที่ประมาณ 20 เซน 23 เซนครับ นี่ครับภายใน ยังไม่มีนะครับ ข้างล่างก็ยังไม่ได้ทำ หน้าก็ยังไม่ได้เปิดนะฮะ หน้างานะฮะ นี่ครับ ไหนนี่ ทางหน้ามันจะอยู่ฝั่งนี้ครับ รู้ได้ไงว่าข้างหน้าเราต้องทำฝั่งนี้ครับ นี่ต้องดูปลายนี้ครับ ต้องให้ปลายนี้อยู่ชี้ไปข้างหลังครับ นี่ครับ ปีก่อนผมรีบครับ เพราะว่าผมไม่มีตุ้มใส่ครับ ผมเลยไม่ได้ถ่ายคลิปครับ จำเป็นต้องทำ แล้วก็ไม่ได้ถ่ายคลิปครับ เลยปีนี้ก็จัดให้ครับ เห็นคนเขาถามกันอยู่เยอะครับว่า EP 4 จะมีไหมครับ นี่ครับ ผมก็เลยทำครับ นี่ก็ใช้เวลาประมาณ 2 วันครึ่งครับ กับการทำเนี่ยผมเพราะว่าผมไม่ได้ทำสูงไม่ได้ทำใหญ่ ทำพอใช้ครับ ก็ อยากจะให้ ทุกคนได้ดูด้วยครับว่า มันทำแบบไหนต่อไปนะครับ เนี่ย ช่วงปากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผมต้องไปเหลาไม้หรือว่าไปหาไม้มาครับ เราต้อง ยังไงล่ะมันไม่ชัด นี่ครับ มันต้องทำปากมันด้วย มัดปากให้ความแข็งแรงข้างในข้างนอก เพื่อความแข็งแรงครับเดี๋ยวไปเรื่อยครับนี่เดี๋ยววันนี้ก็จะ มาสอนกันไม่ใช่สอนดิต้อง ทำให้ดูทำฝาครับ ผมจะทำฝาครับ ให้ทุกคนได้ดูครับ ไปชมกันเลยครับ นี่ครับก็ มาสาน ฝานะครับ นี่ครับไม้ ชัดหรือเปล่านะ นี่ครับเริ่มแรกครับ ตัวตอนแรกๆก็จะยากหน่อยนะครับ ไหนตัวไม้ยาว หน่อยยาว ต้องเอาตัวยาวสุดไว้ตรงกลางนะครับ นี่ครับ ตอนแรกนะครับ ตอนแรกก็จะขึ้นยากนิดนึงครับ บางทีเขาก็ขึ้นจากข้างก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้เราขึ้นเลย นี่ขึ้น ถ้าขึ้นถูกก็จะขึ้นลายนะครับ ขึ้นไม่ถูกก็ไม่ขึ้นนะลาย เราวางก่อนครับแรกๆจะยากหน่อย ต้อง จับก่อนนะครับตอนนี้ เนี่ย3ต่อไปนะครับนี่ ตัวนี้ ยก นี่ครับเพราะว่ามันต้องยก2ยก1ครับ ไม่งั้นไม่ขึ้นลายนะครับ ต้องจับไว้ก่อน ตัวนี้ครับ ทับสองแล้วนะครับ ตัวนี้ทับสองเนี่ย ตัวนี้ขึ้นหนึ่ง เราก็ต้องยกตัวทับสอง ตัวขึ้นหนึ่งนี่ก็ยกตามนะครับ แล้วก็มาทับตัวสองนะครับ ตัวนี้ก็ทับอีกหนึ่ง นี่ครับ ถ้าทับไม่ถูกก็แน่นครับ ดึงไม่เข้า มันจะดึงไม่เข้านะครับ ตัวนี้มันยากหน่อยนะครับ ตัวนี้ ไม่เหมือนสานนะ มันจะยากกว่า มันก็สานเหมือนกัน แต่มันสานคนละแบบกับตุ้มนะครับ ผมไม่เรียกว่าเขา เรียกว่าอะไรนะ แถวบ้านเขาบอกว่าสานให้ขึ้นเป็นประโคมอะไรเนี่ย นี่ครับ หมุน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  เหมือนเดิมครับ เนี่ยตัวนี้มันทับหนึ่ง เราก็ ทับไปอีกครับ ตัวที่ขึ้นสองแล้วก็ต้อง เอากดทับ ตัวนี้ ขึ้น เข้า ดึงให้เข้าก่อน มีรูนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ายังไงเหยื่อก็ไม่ออก <laughs> เหยื่อมันไม่ออกครับ นี่ ขึ้น ยก ยกนะครับ ทำไปเรื่อยๆครับ ต้องดูไปเรื่อย สาไปเรื่อยครับ ไม่มีใครเกิดมาแล้วเป็นเลย มันไม่มีหรอกครับ มันต้องหัดทำครับ ถ้ามีคนเฒ่าคนแก่อยู่ใกล้ๆก็ลอง ถามดูครับ ถ้าขนาดนี้แล้วก็ง่ายครับ หมุนไปเรื่อยครับ หรือว่าจะทำข้างหนึ่งให้เสร็จก่อนก็ได้นะครับ เนี่ยขึ้นเป็นลายแล้วครับ ไม้บาดมืออีก เอาไม่บอกพี่ว่ามันผิด <laughs> ปิด
ขัดเลยขัดเลย พอก่อนขัด
ไปเลยไปเลย
ไปเลยวะ
ยังไงเราดูไปเลย ผิดเราบอกว่าผิด อันนี้ขึ้น
ก็สอง
ถ้าผิดก็แน่นเลยนะครับผิด
ยก
นี่เห็นไหมมันต้องผิดตัวไหนแล้ว หมุนก่อนเดี๋ยวดูตัวใหม่ ตัวไหนมันผิดเราต้องดูครับ ผิดเราก็ดึงออกเลยครับถ้าผิด
ใส่คืน
เราดึงออกได้นะครับ สั้นหรือเปล่าสั้นเกินไป เอาตัวยาว คลิปนี้น่าจะยาวหน่อยนะ เพราะว่า มันทำยากไงมันต้องดูไปเรื่อย EP 4ผมไม่อยากทำเพราะว่ามันยากแต่นี่ก็ ขอมาเยอะก็เลยต้องทำนะครับ เราต้องเหลาให้บางๆหน่อยนะครับเพราะว่าถ้ามันหนาเกินไปมันก็แข็ง ดึงไม่เข้า ปกติ มันต้องนั่งทับไง บางก็บางเกิน นี่บางเกิน
ไอ้ข้าต้องอยู่ตะกอน ไอ้คนพวกนั้นตะกอน
ตัวเมื่อกี้บางเกินนะครับ เอาออก
อันนี้มันเมื่อกี้มันต้องยกไม่ใช่หรอ
มันแข็งได้ไงไม้ตัวเนี้ย
เนี่ยได้งุ้มกี่มนได้ให้ เคยกินหมด
นี่ครับ ถ้ามันเข้า มันจะดันเข้านิด นิดเดียวมันก็เข้าแล้วครับ ไม้ยาวอยู่ข้างนอกอีก ถ้ามันจะสุดก็มันตึงนิดหนึ่งนะมันไม่อยากจะเข้า สุดปลาย
ได้ตัวโกร
หัดทำเรื่อยๆครับ นี่ครับเป็นลายครับ ขึ้นลายครับ ถ้าถูกนะครับขึ้นลาย ถ้าผิดไม่ขึ้นนะครับ แข็งตัว เอาไอ้ ผิดนี่ มันก็ต้องมีผิดกันบ้างแหละ ไปเรื่อยก็ตาลายเหมือนกัน สานไปเรื่อยๆ นี่ครับฝา เสร็จแล้วครับ ก็แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ถ้าขึ้นถูกมันก็ออกลายแบบนี้แล้วครับ นี่ ตัวนี้ผมก็มัดเสร็จแล้วนะฮะไม่ได้ถ่ายคลิปครับเพราะว่า มันใช้เวลานานครับ นี่ครับ แล้วต่อไปก็วัดนะฮะ วัดฝาแล้วก็ขีดตัดเลยครับ อ๋อกบ ให้อาหารกบด้วยครับ เดี๋ยววัดกันครับ ถ้าตัด เราจะใช้ กรรไกร ที่ตัดแผ่นนะ หรือว่าจะใช้ลูกหมูก็ได้ครับลูกหมูที่ใส่ ใบตัดกระเบื้องครับ ครับเดี๋ยวผมตัดเลยนะเพราะว่าไม่มีขากล้องครับไม่ได้ถ่ายนะครับ นี่นะครับ <coughs> เราจะมามัดปากฝานะครับ ไม้ที่เตรียมมาไว้ แล้วก็ ผ่าขนาด2 เซนครับ แล้วก็เอามาผ่า เล็กๆให้เรางอได้นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันครับ เห็นหรือเปล่า ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เรามัดได้แล้ว เราก็ต้อง มามัดฝั่งนี้ไว้ก่อนนะครับเพราะว่า มันไม่งั้นเวลาเรามัดเราต้องจับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อันแรกนี้เราปล่อยก่อนแล้วเรามามัดฝั่งนี้เอาครับ มันจัดนะครับ มันยากนะครับ ไม่ใช่ง่ายๆ เพราะว่ามันต้องจัดด้วยครับ นี่ที่ขาดไม่ได้ก็ ถ้ามีสว่านก็ดีนะครับ นี่เป็นเหล็กแหลม ผมเอาไว้แทงเพื่อ สอดเชือกเข้าไปครับ ถ้าสว่านก็จะง่ายหน่อยครับ สองรอบนะครับ เชือกใหญ่กันไป ปึ๊บ ทำแบบนี้ครับทำไปเรื่อยๆ ถ้าไม่ตึงเราก็ ค่อยๆดึง นี่นะปกีเต้าอ่ะ
เรานี่
ฮะ
ช่วยเลย
กดปองเนาะ
เธอทมเธอลุงยาดิเคยเธอทมไตรเพชรติดฟองผม
หน่อย
กูเธอทมโอ้ยเธอแบบวัดเธอยังไง นี่ผมบอกทมกินแต่ข้าวเส้นเรา อันนี้ก็แปรดว่ะ เธอทมยินแต่ มันแปรดนี่เสียบิด จอตะปุเลยนี่นะฮะ เปรตเลย นะคะส้มนะตุ้ยเลย นะคะเคยส้มนะคะตุ้ย
ที่มามันเตือนเนี่ย
จ้าตุ้ยรอแต่จะโด
โน่มือเหาะมันกรุบที
นะการโรน
นะ
กาวโรน จะบัด
เอ๊ะ
มวนเตะ วัดอุ้ย
ฮะ
ที่วัดอุ้ย
นี่ไง
เฮ้
เฮ้ยชอบคุยแต่เนาเว้ยแล้วลูกดูบัด
เอ๊ะ กาวโรนบัดที
แบบว่า
กาวโรน
ปุบเสล
กาวโรนที่อยู่ระเบิดลึง
แช่
มีแช่แช่ก็เบิดเสียตึงสู้สิเหมือนเดิมดิตายซึม มาจากการที่เลยเนี่ย
ถึงนะ
กิจการอะไรมัน
ถึงนะ
งิว
อ๋อ
ไม่มาเนี่ยไหนนุ่ม จะเป็นงี้คืออะไร ต่างที่ตรับระบอกนะ
ต้มตีกินบานเบ็ดดี เจ๊2 วันเสร็จ
เธอจะรู้ ผมเบียงดักเราบอกเราประลูก
นะ
ผมเบียง
เจ้าไปกินต้นนกเต้า
เราไปใหญ่ไอ้นี่มักโลใหญ่ นี่ไม่รับเราดิ
ไม่ก็จบ
แต่แค่นี้หน้าบอลได้มันดิเนี่ยบอลเลย
ดะซ้ำมันตื่นโห
บาตี้แค่นี้ ที่โหรู้ ก็ไตมันกระทบมันเป็นของตัวเองเนาะ ได้กระทบเลยจ้ะ
นี่นะครับ ฝาครับทำเสร็จแล้วครับ มันไม่กลมนะครับ <laughs> ก็อยู่ที่ปากมันนะครับ ผมมัดไม่ได้กลมครับ นี่ ดูให้ชัด นี่ครับ มิดครับ เรียบร้อย ต่อไปก็ เจาะรูหน้างานะครับ เสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อย เจาะรูหน้างาก็ ทำฐานแล้วก็ทำ หุ้มข้างใน ทำงา EP ต่อไปครับ